นั่งพื้นไม่ได้อยากฝึกโยคะให้ทำตามนี้เพียงวันละ 4 นาที หาเก้าอี้ที่มีพนักพิงที่ไม่ต้องสูงมาก สักประมาณความสูงระดับสะบักของเรา วางแขนสองข้างไว้ข้างลำตัว เท้าความกว้างเท่ากับสะโพกขนานกันเป็นเลข 11 แบบนี้ เท้าจะต้องสัมผัสพื้น มือหนึ่งข้างจับไปที่เอวฝั่งตรงกันข้าม แล้วใช้หายใจเข้ายืดแนวสันหลังของเราขึ้น เข้าจนเต็มออกช้าๆ ค่อยๆ เอนลำตัวลงไปด้านข้างโดยที่กดสะโพกติดเบาะไว้สำหรับคนที่ยกแขนยากหรือตึงมากๆ ให้ทำตามนี้ไปก่อน แต่ถ้าใครไหวเราจะใช้วิธีเพิ่มก็คือให้เรายกแขนขึ้นมาด้วยด้วยการหายใจเข้ายกแขนหนึ่งข้างขึ้นไปหาเพดานในลักษณะนี้ แต่ยังคงกดสะโพกอยู่ ออกช้าๆ ค่อยๆ เอนแผ่นอกไปด้านข้าง เราจะรู้สึกได้ว่าเรายืดสีข้างลำตัว และหน้าท้องยังคงเกร็งกดสะโพกไว้ แล้วยกตัวกลับขึ้นมาเมื่อเราหายใจเข้า และจึงวางแขนหายใจออกนับเป็น1รอบทำข้างละ2ถึง3รอบถึง5รอบได้เลย หลังจากนั้นเราไปต่อที่ท่าที่2เราจะนั่งอยู่ที่เก้าอี้เหมือนเดิม ยืดขาหนึ่งข้างออกไปด้านหน้า โดยที่กระดกข้อเท้าปลายเท้า ก่อนที่เราจะยืดขาเนี่ยเราแยกเท้าความกว้างเท่ากับช่วงสะโพก นั่งหลังตรงแบบนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะเป็นการคลายบริเวณหลังส่วนล่างไปจนถึงสะบัก หายใจเข้าจนเต็มยืดแนวสันหลังของเราขึ้น ออกช้าๆ ค่อยๆโน้มลำตัวโก่งสันหลังเหมือนจะเอาหน้าผากไปหาหัวเข่าทั้งสองข้าง ใครไหวอยากยืดหลังมากขึ้นให้เหยียดแขนสองข้างขึ้นมาขนาบใบหูเป็นลักษณะนี้ เกร็งกระชับท้องหลังโก่งไว้ ค้างสักครู่หนึ่งหายใจออกจนหมด ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมา นับเป็น1รอบ ทำข้างละ3รอบถึง5รอบได้เลย เราจะรู้สึกตึงๆบริเวณหลังขาข้อพับเข่า และเป็นการคลายตึงคลายปวดเมื่อยบริเวณหลังส่วนล่างได้ดี เน้นเวลาที่เราก้มตัวลงไป พยายามหายใจออกให้ยาวที่สุด ช้าๆ และออกแรงยืดแขนออกไปให้สุดความยาวของแขน เวลาขึ้นอาจจะใช้การหายใจเข้าไปใหม่ ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาเข้าจนเต็ม และออกเกลี้ยงปอด และเราก็สลับขาได้เลยนะคะ พอเราก้มตัวปั๊บเราจะไปต่ออีกท่าหนึ่งขยับตัวเข้าไปให้ใกล้กับพนักพิง ยกแขนสองข้างขึ้นมือประคองที่หลังศีรษะ เท้ากว้างเท่ากับสะโพกกดฝ่าเท้าของเราไว้ หายใจเข้ายืดทรงอกขึ้นหาเพดานค่อยๆเอนแผ่นอกเอาสะบักไปพิงที่พนักพิงและเปิดข้อศอกให้รู้สึกถึงการยืดอกแอนหลัง แล้วยกตัวกลับขึ้นมาจึงหายใจออก นับเป็น1รอบ ทำได้ตั้งแต่3รอบถึง5รอบได้เลย เน้นตอนที่เรากำลังเอนตัวไปหาพนักพิง ให้เราหายใจเข้าให้เต็มก่อน เชยคางเล็กน้อยพอไม่หักคอเยอะ เปิดข้อศอกให้กว้างให้รู้สึกถึงการยืดตั้งแต่หน้าอก กลางอก กลางท้องไปจนถึงสะดือค้างสัก 2-3 วินาที แล้วค่อยยกตัวกลับขึ้นมาพร้อมกับหายใจออก พอครบจำนวนรอบที่เราต้องการทำแล้ว ให้เราห้อยแขนลงไปด้านข้างต้นขาค่อยๆโค้งลำตัวลงเหมือนจะเอาหน้าผากไปหาเข่า เป็นการคลายความตึงของหลัง ค้างไว้สักครู่หนึ่งเราจะรู้สึกเบาสันหลัง บางคนอาจจะมีเวียนหัวเล็กน้อย ค้างสักพักหนึ่งแล้วก็ยกตัวขึ้นมาค่ะ